สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆครูกุ๊กจะพาเด็กๆมาทำการทดลอง วิทยาศาสตร์ไข่ลอยน้ำค่ะ ค่ะต่อไปเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันนะคะ อย่างแรกก็คือเหยือกน้ำค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าอยู่ในเหยือกนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือเกลือค่ะ จะเป็นสีขาวแล้วก็รสชาติเค็มนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นช้อนนะคะ ช้อนไว้สำหรับไว้ตักเกลือนะคะ ต่อไปแก้วน้ำค่ะจำนวน2ใบค่ะเด็กๆ แก้วน้ำจะสีใสนะคะ สามารถมองน้ำข้างเห็นข้างน้ำข้างในได้ค่ะ แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ ไข่ไก่นะคะเด็กๆ เด็กๆคะต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทดลองวิทยาศาสตร์ไข่ลอยน้ำกันนะคะ ลำดับแรกเลยก็คือ เอาน้ำจากในเหยือกมาเทลงในแก้วนะคะ แก้วใบที่หนึ่ง เด็กๆกะประมาณเราเองนะคะ จะเทประมาณครูปุ๊กจะเทประมาณครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะใบแรกต่อไปใบที่สองนะคะ ให้แก้วน้ำสองใบนี้เท่ากันนะคะ เด็กๆเด็กควรสังเกตนะคะ ว่าเท่ากันหรือยังเอ่ย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยในแก้วน้ำใบที่สองนะคะ ทีนี้ เราได้น้ำสองแก้วนะคะ เด็กๆ ทีนี้เรามาทดลองกันเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะนำไข่ไปใส่ในแก้วน้ำใบแรกนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างไข่กับน้ำนะคะ คุณครูจะใส่ไปเลยนะคะ โอเค เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ไข่จะจมใช่ไหมคะเด็กๆ นี่นะคะ แก้วน้ำใบแรกนะคะ คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูแก้วน้ำใบที่สองนะคะ คุณครูจะไม่ใช้เป็นน้ำเปล่าเลยนะคะ จะมีการใส่เกลือลงไปค่ะสำหรับแก้วน้ำใบที่สองนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆใส่เกลือลงไปนะคะ ตามความต้องการของเด็กๆจะกี่ช้อนก็ได้นะคะ แต่สำหรับครูปุ๊กครูปุ๊กคิดว่าครูปุ๊กจะใส่ประมาณสัก4ช้อนนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ มาใส่กันเลยค่ะ1ช้อน2ช้อน3ช้อน4ช้อนโอเคค่ะครูปุ๊กใส่ประมาณนี้นะคะเราก็มาคนเกลือให้มันละลายนะคะ ให้เด็กๆสังเกตน้ำ ที่อยู่ในแก้วใบที่สองนะคะ ว่าสีเป็นอย่างไร จะสีขุ่นหรือสีใสนะคะ เด็กๆสังเกตไปด้วยนะคะ คนจนกว่าเกลือมันละลายนะคะ เด็กๆ สีน้ำเป็นอย่างไรคะ ใสไหมคะ ครูคิดว่าไม่ใสเท่าไหร่นะคะ เริ่มจะสีเป็นสีขุ่นแล้วค่ะ หลังจากเกลือลงไปผสมนะคะ ค่ะ เกลือละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ในน้ำนี้นะคะ สังเกตแก้วน้ำสองใบนี้นะคะ ใบแรกก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ใบที่สองเป็นน้ำที่ใส่เกลือลงไป ใบแรกเป็นยังไงคะ สีของน้ำ ค่ะ สีใสนะคะ ใบที่สองที่ใส่เกลือสีเป็นยังไงคะ ค่ะ สีขุ่นๆไม่ใสใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาใส่ไข่ลงไปในแก้วน้ำใบที่สองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เกิดอะไรขึ้น คือแก้วใบที่สองเราใส่เกลือใช่ไหมคะ คุณครูจะใส่ลงไปนะคะ คือเกิดอะไรขึ้นคะ โอ๊ย ตื่นเต้นจังเลย ไข่เป็นยังไงคะ ค่ะ ไข่จะลอยขึ้นมานะคะเด็กๆ โอ้ย ซึ่งแตกต่างจากแก้วน้ำใบแรกใช่ไหมคะ ใบแรกไข่จม ใบที่สองไข่ลอยขึ้นมาค่ะเด็กๆ ทีนี้เราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะคะ ทีนี้เรามาดูผลการทดลองกันนะคะเด็กๆ แก้วใบที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ เราใส่น้ำเปล่าลงไปใช่ไหมคะ ไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่า ทำให้ไข่จึงจมนะคะ ส่วนแก้วใบที่สองนะคะ เราผสมเกลือลงไปในน้ำ ทำให้น้ำที่ผสมเกลือลงไปมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ ทำให้ไข่ลอยน้ำขึ้นมาค่ะเด็กๆ หลังจากเด็กๆได้ชมการทดลองวิทยาศาสตร์ไข่ลอยน้ำแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่เวลาอยู่บ้านนะคะ ให้มาทำการทดลองไข่ลอยน้ำ แล้วก็ส่งคลิปให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูคลิปของเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย